ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะ เส้นเล็กหมูค่ะ อันนี้ก็เส้นเล็กหมูค่ะ บะหมี่หมูค่ะ อันนี้ก็บะหมี่หมูนะคะ ของที่ลูกค้าสั่งไปครบแล้วหรือยังคะ ครบยังคะ
รสชาติตัวนี้นะครับ ต้มเนี่ย คือจะไม่เปรี้ยวนะครับไม่หวานนะครับ รสชาติธรรมดา มันเหมือน แกงอ่อมเนี้ย <laughs> นะครับ รสชาติคล้ายๆนั่นแหละนะครับ ดูเนื้อครับเนื้อ โหเนื้อครับ เห็นไหม ยังไม่ปรุงพริกนะ
ไม่ปรุงก็อร่อย ไม่ปรุงก็อร่อย
ไม่ปรุงก็อร่อยนะเพราะ ว่า เนื้อหยาบดีนะเนื้อ